สวัสดีครับ สวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวและหลวงปู่ทวด ครั้งที่ เก้าสิบหก วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบหก ตรงกับวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านาย BanyaphonSittiju ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน องค์หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของจินวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักรวาเลสุอัตตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทังสเคกาเมจารุเปคิริสิขราตเตจันตลิเควิมาเนทิเปรัตเทจคาเมตรุวานาคาหาเนเคหะวัตุมหิเคเตภุมาจยันตุเทวาชลาธาลวิสเมยกคันทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลอยมทันตาธัมมสวนากาโลอยมทันตาธัมมสวนากาโลอยมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกคาถามหาการุณิโกนาโถอัตตายะสัพพปานินังปุเรตวาปรมิสภาปโตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุมาโหตุสพุปัทวามหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปรมิสภาปโตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปรมิสภาปโตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมมิสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอาราหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ อาตโขจตุนังสุทวาสกาอิกานังเทวานังเอตตะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอาราหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะยานุนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังกมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาปาสยามาติ อาตโขตาเทวตาสยถาปินามะพลวาปุริโสสมัจจิตังวาปะหังปสาริยะปสาริตังวาสปาหังสมิชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตา ภควโตปรโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอาตังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมัยโยปวานาสมิงเทวกยาสมาคตาอาคะตมหาอิมังธรรมสมัยังทกิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอาภาสิตัตระภิกขโวสมาตหังสุติตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถิวาเนตานิขหิตวาอินทริยานิราคันติปันติตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปาลีหังอินทคีลังโอหะจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจคุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังติหังเทวกายังปาริภูเรนสันตินติ อาตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังขัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง สยถาปิมยหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ สยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสินสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโรธาภาสินสามิติเอวัมบันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมะนุกัสสามิยถาภุมาตถสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนัสสสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิญโยปัญญาสติยตวาวเนกปิละวัฏเวตโตอมันตยิสทา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสนาทัสนังอเปเกสัตตมัตถกุงสหสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสนามัตสุงอเปเกนันตมัตถกุงทิสาสภาพุตาอหุง ตัญจะสพังอภิญญาวะคิตวานาจักขุมาตตุอามันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสตสหสาวยคาภุมากปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสาสิโน โมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังชาสหสาหิมวตายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสาสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สาตาคิราติสหสายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสาสิโน โมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง อิเจเตโสลสสหสายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนาสามิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนาสามิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลลสานิเวสนัง พิญโยนังสตสหสังยคานังปริยุปัสสติกุมพิโรราชคหิโกโสภคสามิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโทปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตปิตสะปะหังโวอิทัมมนามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนาสามิติงวนัง ทักขิณัญจะ ทิสังราชาวิรุฬโห ตปัสสาสติกุมภานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทมนามหะพลา อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยาสสิโนโมทัมมนาหาภิกขมุงภิกขุนาสามิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทมนามหะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยะสสิโนโมทัมมนาอภิกขมุงภิกขุนาสามิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทมนามหะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยาสสิโนโมทัมมนาอภิกขมุงภิกขุนาสามิติงวนัง ปุริมาทิสังตตระโทตะกิเนนะวิรุณละหโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัททัลลมนาอตังสุวนิกปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูปัญจนิกาสทามายาคูเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกมเสโตจะกินนุคันทุนิคนุจะปะนาโตโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนาโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมพโรสุริยวัจสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนัง อาตาคูนัมภสานาคาเวสราสหตจักกากัมปรสัตตระอาคูปายคาสหยาติปิยามุนาตตรถาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปะคาสามิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิปาทิชาปคีวิสุทธจักขุเวหายสเตวนามัชปตาติจราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปนาโตเขมมะกสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวายันตานาคาสุปนาสารนมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหเทนะสมุทังอาสุรสิตาภาตโรวาสวสิติอิทิมันโตยาสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุราธนะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุติสหะสตัญจะผลิปุตตนังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนานะหุปทมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสมโมจยาสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหาลีจะอสมาจทุเวยมาจทสูปนิสาเทวาจะธรรมคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานาคตานิปุรคิตวาอาคูมัทวลหากาวสุนังวัสโวเสโทสโกปะคาปุรินโตทัสเสเตทัสทากายาสเปนนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชรามคีสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมาภานิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอาจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวสะวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาโคหารโยเทวาเยโจลิหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมขหาอาคูเทววิจักขณาสถามตาหาราคาสามิสกาจยาสสิโนทนายังอาคาปจุโนโยทิสาอภิวาสติทัสเสเตทัสทคยาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนมทัมมนาอภิกามุภิกขุนาสามิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตกาจยาสสิโนสัพพิตกาลามเสถาชุตินามาจะอาสวานิมานราติโนอาคูอาทาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสทคยาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนมทัมมนาอภิกามุภิกขุนาสามิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนะนัตตวนิโนนามันวเยนะอาคจุงยาจันเยสทิสาสหปวุตชาติมาคีลังโอคตินามานาสวัง ทักเคโมคะตรังนาคันจังทวะอาสิตาติตังสุพรมาปรมโตจะพุทธาอิทิมันโตสหสานังกุมโรติโสจะโสภคาสามิจิงวนัง สหสพรหมโลกานังมหาพรหมาปิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสสิโสทัสเสถาอิสระอาคูปัญเจกวาสวัตติโนเตสัญจะมัชโตหาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสะรามเกมารเสนาอภิกามิปัสสกานาสมันทิยังเอทคันนาทพันธะราเคนะพันธมะทุโวสมตาปริวาเรธะมาวุมจิตาโกจินังอิติตถะมหาเสโนกนะหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจะสรังกตวารเวระวังยถาปพุสโกเมโหทนายันโตสวิจุโก ตถาโสปยุทาวติสังวุโตอาสยังวเสตันจัสพังอภิญญาววัคกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสทธาสาวเกสาสเนระเต มาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจะอัตตปมักกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเปวิชิตาสังฆมาพยติตายาสสิโนโมตันติสหภูเตหิสาวกเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายะปรเมสุรา สิทธิพระมาจะอินทาชจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมชัยปสิทธิภาวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุตติอุตตินาทีนาทีชยชยคคนละตนรณีไซนิไรไซเสนเมรุราชาพลนรชีชยชยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยจัมปาทินาคกุลคันทก ชยชยคชโคนตุรงสุกรผู้ชงสีหพยคทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตชิตเสนารีปุณสุทินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสารตินสทา ชยชยมังกรัตรัญญาภคเวชยชยวรุณยักเขชยชยรักขเสสุระหุชเตชา ชยชยพระเมนทคณาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสพังชยชยอาราหันตาปัญเจกพุทธสาวังชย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 มเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุรโคชยชยนาโควิรุณโกวิรูปโคจันทิมารวิ อินโทจะเวนตโยจกุเวโรวโนปิจะอคีวโยจะปาชุนโหกุมโรทัตตรตโกอัตถรสมหาเทวาสิทธิตาปัสอาทโยอิสิโนสาวกาสปาชยรามุภวันตุเต ชยธรรมโมจะสังโฆจัตถสัพปโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสทิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาราสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุ พระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาราสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธาสาสิริมโตอายังมาราสจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสพระมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักกยานานันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธนาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุกโนจะสุมุหุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกมังวาจากมังปทักขินังปทักขินังมโนกมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวาลลพันตเทปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุกิตาวิรุณาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทาสหสเปหิยาติปิสุนันตุโพนโตเยเทวาอาสามิงทาเนอธิคตาธิคายุกาสตาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทารักขันตุ รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยาคาจิปัตถนาเตสังสเปปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลปวัสสตุปสังวสาวาราหกาโรคาจุปัตตวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอาราหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติ เชตวเนอนาคปินติกัสสะอาราเมตัตระโคภควาภิกขุอมันเตสิ ภิกขโวติภัตทันเตติเตภิกขุภควโต ปัจจโสสุมภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังจิตาวสาธาตุธัมมัติตตาธัมมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิคติเทสติปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวรติวิภชติอุทานีกโรติสเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิคติเทสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุทานีกโรติสเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิคติเทสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิปรติวิภาชติอุตานีกโรติสพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวัน คัมมยานะปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหินันตัง อปานัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปัง ตังวิธามนุปรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเจวะกิจจมาตปังโกชัญญามะระณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตเนนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสัตตุอจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อัตถุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครันปราศจากวิญญาณจุโธอันเขาทิ้งเสียแล้วอัต ปัทวิง จุโธอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงครังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนปืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังมุปะสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจามริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสเปหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวะอาสมิงทาเนยทิคตาติคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุสพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุสพเพอยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุสัพเพสัมมตินังสมิจันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอหันติมายาอิทิภควานะโมโพธิสัตโตอหันติมายาอิทิภค นะโมโพธิสัตโต อานิมายะอิติภควา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทานินะภวันตุวุชิตาสุทิงกรนติราวิหารมันทะเรจราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสรามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสราสปานพุตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจาอันตสัมภวาสังเสชาจตาอาทาโวปปติกานิญานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปปิทุกขสากรนตุสังขยัง ธาตุจิตังสตานโมธรรมัตตราจะปุคราสังโฆโหตุสมโควาอัตถายะจะหิตายะจะอเมระคันตุสัทธโมสเปปิธรรมจาริโนวุติงสปาบุญนยมาธัมเมอริยภเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวภวสตุวุธิภาวายะสัตตนังสมิทังเนตุเมธานิมาตาปิตาจะอัตตรชังนิจังระคันติปุตตะกังเอวังธัมเมนาราชโนปชังระคันตุสัพพทา เทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาปยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยา ทานังตทันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตังโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระคัมมันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระคัมมันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระคัมมันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลครั้งนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมไปด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ